เหมือนจะสวยนะ
ขอท้าไอ้ป๋องกพลตีกอล์ฟกัน เอาเปล่า
ขอท้าไอ้ป๋องกพลตีกอล์ฟกัน เอาเปล่า
มึงจะทำลายคนแก่
ไอ้ป๋องฟังกูนะ
นิกกี้
มึงคือใครป๋อง
ก็มึงเรียกกูพ่อไง
อ่า
กูเป็นคนสร้างมึงมานะ กูให้โอกาสมึงนะ กูปลูกปั้นมึงมานะ มึงได้ทุกวันนี้เพราะกูนะไอ้นิกกี้นะ มึงมาตอบแทนบุญคุณกูหน่อย
เฮ้ย ได้นะได้นะ
เนินเหรอ
ออนออน
แม่งมาบ่อยเฮีย
มิวลงเบอร์ดี้นะครับ มีคนนั่งอยู่
โอ้โห เย็ด ลูกนี้โคตรสวย
โคตรไกลอ่ะ
ไม่ลูกนี้ถ้าเกิด